กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ CSGONade นะครับผมโอเค นะฮะแล้วเมื่อเข้ามาในเว็บนี้ก็อย่าลืมล็อกอินให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็ใส่โค้ดของผมไปนะฮะ J E D D O O นะครับผมแล้วก็กดเคลมนะครับผมอ่าก็คือใช้โค้ดของผมมาแหละเสร็จแล้วกลับมาที่หน้าแรกนะครับผม โอเคถามว่ามันเล่นยังไงนะฮะก็ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นเหมือนกันนะฮะผมก็เพิ่งจะไปดูฝรั่งเล่นมานะฮะเริ่มต้นเรากดไปที่ยี่สิบนะฮะแล้วกด อ่า มันจะเล่นคูณสามหรือคูณหนึ่งวะปกติเขาเล่นคูณอะไรกันนะลองคูณหนึ่งก่อนแล้วกันนะ เป็น create game นะฮะแล้วเราก็เห็นบล็อกที่ขึ้นมาตรงนี้นะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เยอะมาก นะครับผม ซึ่งการกดแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีระเบิดนะฮะแฝงอยู่ข้างในนี้ถ้าเรากดโดนระเบิดปุ๊บ ยี่สิบดอลที่ผมลงไปจะเสียไปเลยแต่ถ้าเรากดปั๊บ อย่างเงี้ย เราจะไม่เสียตังค์เว้ยอ่า เอาไอ้เหี้ย ไอ้แคท game over เลยกูเอาสักคูณห้าแล้วกันนะคูณห้าระเบิดจะเยอะหน่อยแต่ว่าการกดรอบต่อไปเนี่ยฮะครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่เดี๋ยวเราจะได้สิบดอลนะครับผม กูยังได้ไม่ถึงยี่สิบเลยเฮ้ยเอาคูณสามแล้วกันนะ มา ไอ้เหี้ยอ๋อคูณสามนี่คือมีระเบิดอยู่สามลูกด้วยกันฮะอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองโอเคโอเคได้อยู่ว่ะเออ ไอ้ แม่ง อ่า โอ้โหดวงกูทำด้วยอะไรเนี่ย แบงแบน แบง แบง อืม สองดอนเอาสองดอนพอไหม อ่าถ้าเราแค่สองดอนก็คือเอาสองดอนนะครับผม โอเคโอเค ไปเว้ย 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 เกือบไปเกือบไปเอออืมได้อยู่พอ ตาละสอง โอ้โหแม่งเกิดตรงมุมด้วยนะดีกูไม่กดอันล่าง เอาไปคูณห้าแล้วกันนะอือหือ เล่นใหญ่เล่นใหญ่โอ้ยเหี้ยสัตว์ดอกแรกกูตายห่าเลย ไป ต่อไป ต่อไป ได้อยู่อ่ะโอ้ ต่อไปอืมอ่า อ่า โอ้ เหี้ยไป ลุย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  อ่าอีกดีไหมอืม อืม ออกก่อนออกก่อนเออออกก่อนออกก่อนป้าหรือเปล่า step เดิม step เดิมสเตโอ้ ทำไมเล่นอันนี้มันหัวร้อนจังอะเหี้ย เอาความชิบหายกับเงินมาเล่นมาเล่นกับกูเนี่ยไอ้เสัส หัวร้อนหัวร้อนอยู่หัวร้อนอยู่ บรรจงฮะบรรจงบันนีดบันนีดอยู่ตีเฉียงขึ้นไปตีเฉียงขึ้นไป เว้นหน่อยเว้นหน่อยโอ้โห ย แม่งเอ้ย ร้อน อากาศก็ร้อนอยู่ดีก็ร้อนขึ้นมาต้องช่องเป็นช่องอ่า อ่า อืมน่ารักมากฮอตอืม อืม อืมได้อยู่พอก่อน ไป ไป โอ้ย แม่งเอ้ยหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน ได้อยู่ได้อยู่ อืม มันต้องมีสักตาที่แบบว่าเรากดได้แล้วก็ได้แบบได้เลยอะไรแบบเนี้ยอ่าเฮ้ยสิบสองแล้วพอ โอ้ยเกือบไปเนี่ยกดอีกอันนึงนี่แตกเลยเนี่ย หน้าแหกเลยอะ อันล่างมา มา มา ได้อยู่ได้อยู่โอ้ย หัวร้อนแล้วนะเริ่มหัวร้อนแล้วนะ กูควรจะร้อนตั้งนานแล้วเนี่ยแม่ง ไปอยู่ไปโอ้แม่งเอ้ยกูจะทำเป็นตัวบวกเขาหน่อยแม่งเสือกประกบข้างกูอีก ต่อไป ได้อยู่มาฮอตช่วยท่านได้ มาฮอตช่วยท่านได้เออ เออ เออ อืม พอก่อน โอ้ อืมเกือบไปเกือบไป มา ต่อไป เฮ้ยไปเรื่อยๆ โอ้เฮียมีแค่สามอันเนี่ยไอสัตว์ได้ดิวะ โอ้ยมันต้องตาได้ดิวะแบบตาที่เราจะจิ้มไม่โดนมันสักสามอันอะไรแบบนี้ โอ้ยมันต้องมีสักเกมดิวะ โอ้ย โอ้ย โอ้ กูจะได้อยู่แล้ว ยังไม่หยุดความพยายามแต่เพียงเท่านี้ อืม เย็นไว้อย่าร้อนอย่าร้อน ได้โปรดอย่าร้อนเถิดคนดี ได้โปรดอย่าร้อน โอ้ อืม อืม โอ้ พ่อมึงตาย โอ้ยเฮีย แม่มึงตาย อืม สัตว์เล่นยากชิบหายเลยเฮีย เฮ้ยโอเค อุ้ยอันนี้ได้กำไรว่ะอันนี้ได้กำไรว่ะอุ้ยเฮียแม่งอยู่ตรงมุม <laughs> มันอยู่ตรงมุมจริงๆ เกือบไปแล้วอ่ามาอ๋อ สองแม่ข้ามข้าม ข้ามแม่งอยู่มุมคราวนี้มุมไม่อยู่คราวนี้มุมไม่อยู่อ่ามันจะไปอยู่ตรงนี้แทน อืม อืมโอ้โหนี่ไงโอ้โหอยู่ในการคำนวณโอ้เริ่มแล้วเริ่มเริ่มจับทิกแล้วเริ่มจับทิกแล้วฮะมาฮะมาฮะ คราวนี้มันจะมาตรงมุมแน่นอนเพราะฉะนั้นเราเล่นตรงนี้อ่าเข้ามุมอ่า สลับซ้ายสลับขวามันต้องขวาซ้ายดิเออกูพูดผิดคราวนี้มันจะมาขึ้นไปอยู่ตรงนี้ อ่าเอาเป็นตรงนี้อ่าแล้วข้ามไปอันนี้อ่าสิบเก้าแล้วสิบเก้าสิบเก้าแล้วอันนี้ชัวร์อืมยี่สิบเจ็ดโอ้คุ้มคุ้มคุ้มดีคุ้มดีเป็นไงเป็นไงโอ้อยู่ที่การคำนวณแล้ว อ่าตอนนี้เป็นอ่าตรงนี้หนึ่งโอ้ยเฮียเอ้านี่กูเล่นคูณห้าอยู่เหรอวะกูนึกว่าคูณสาม เอาต่อไป โอ้ยเฮีย what the คูณยี่สิบสี่แม่งเลยสัตว์ พ่อมึง <laughs> มีโอกาสแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นที่เราจะรอดนะฮะซึ่ง เราจะรอดไหมนี่เราไม่รู้ฮะ อ๋ออยู่แค่ตรงนี้เอง ต้องได้สักอันดิวะ อ๋อ หนึ่งในยี่สิบสี่เดียววะคุณจะมีโอกาสกดโดนไหมเนี่ย โอ้ยสำหรับคลิปหน้านะฮะมีอะไรติดตามต่อขอให้ติดตามมันต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็รักทุกคนครับและที่สำคัญนะผมอย่าลืม ใส่โค้ด นะครับผม J E D D O O นะฮะ โอเคอย่าลืมเก้าอี้นะจ๊ะ